กันค่ะ โยกใหญ่ใจจะพงไปน้ำกันในรอบนี้กันละกันเด้อจ้าเด้อ เฮ้เฮ้ เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมักเสียงดนตรีเห็นแต่หน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้มักเก้าหน้าหานให้ขี้ฝุ่นมันใหญ่คือไล่สไตล์ของนางฟ้านา มีได้มีผิดเป็นลิขสิทธิ์เด้อจ้าโอกายนางฟ้าเดี๋ยวหมดเวลาทำการมีโปรโมชั่นกันตอนนี้อยู่หน้าฮ้านไปคุยกับเมื่อบ้าน ยังแต่เป็นเจ้าของเยี่ยมมาก พอดองยองยังอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันตรงต้องให้สมชายา นางฟ้าหน้าฮ้านผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพาย อ้าวมานี่ฟังเสียงดังฟังเสียงยาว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 แบบว่ายาวยาวพวกผู้บ่าวนะ นาละมามวนน้ำกันใส่สีสันในงานในงานซอยกันวันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าสิพาเชิญเนละน้องพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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  มา ขอเสียงคนมามวนดังๆเลยจ้า เฮ้เฮ้ โยกย้ายใส่สะโพกไปน้ำกันในรอบนี้กันละกันเด้อจ้าเด้อ หาดอกยองยามอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันตรงต้องสมชายานางฟ้าหน้าฮ้านผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาวเยี่ยมมาก อ้าวมานี่ฟังเสียงดังฟังเสียงยาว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 แบบว่ายาวยาวพวกผู้บ่าวนะ นาละมามวนน้ำกันใส่สีสันในงานในงานซอยกันวันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าสิพาเชิญเนละน้องพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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  มา มา อีกแล้วค่ะ ดอกยองยางอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันตรงต้องให้สมชายานางฟ้าหน้าฮ้านผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายา ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ขอเสียงคนโสดดังๆแล้ว เฮีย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 
เป็นเวลาไปมองเห็นสามยามลูกสาวเอาแต่นั่งเล่นต้นติ๊กตอกใส่ไปหนึ่งเอาแต่ตอบว่าสิ่งดอกจะเป็นยาแสดอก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 ลูกสาวขี้คลา
รุ่นยุคไม่องทันสมัยไม่ทันก็กระแสหลายวันเติมติดตอก หัวบ่เข้าใจไม่รุ่นยุคนี้ดอกมีแต่ตาตอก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  หัวบ่ทันไว้รุ่น
ไปสู่ชะเด ผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พอขอได้ลา ไปหนึ่งเขาให้พ่อ
ว่าที่รักบอกขอเวลาสักวันพ่ออย่าใจร้อนขอสัก5 นาที
ไปหนึ่งเขาสากอนเอาจังว่าละดอละเด่นไปเอาน้ำหนึ่งเย็นมาให้พอกินตอนนี้สิเป็นไฟไฟก็ยังบ่ไปสักทีคุณลูกสาวโนดี ไปหนึ่งเขาทำแม่
พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างฝัน ที่เล่นติ๊กตอกบ่แม่นแค่เล่นไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดันเพื่อติ๊กตอกสานฝันสักวันเราจะ สบายลูกอาทิตย์นี้จะเสร็จตอนไหน แล้วลูกสิไป
ไปหนึ่งเขาให้พ่อ
เจ้าพี่น้องจ้า
เด็กหน่อยสู้นี่บอกว่าค่อยได้ ใส่ยากยาก เล่นตั้งแต่ติ๊กต็อกเล่นตั้งแต่เฟซบุ๊ก ใส่ไปหนึ่งเขาก็ยาก ไปสู่ชะเด อันผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พอขอได้ลา ไปหนึ่งเขาให้พ่อ
ว่าที่รักบอกขอเวลาสักก่อนที่พ่ออย่าใจร้อนขอสัก5 นาที
ไปหนึ่งเขาสากอนจังว่าละดอละไปเอาน้ำเย็นมาให้พอกินตอนนี้สิเป็นไฟไฟก็ยังบอกไปสักทีคุณลูกสาวโนดี ไปหนึ่งเขาทำแม่
พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างฝัน ที่เล่นติ๊ก ตอกว่าแม่นแค่ไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดันเพื่อ TikTok สานฝันสักวันเราจะสบายลูกอัดคลิปนี้จะเสร็จตอนไหน แล้วลูกสิไป
หนึ่งเขาให้พอ ขอบคุณแม่วาดครับ
ขอบพระคุณมาลัย จากบ้านช้างที่ส่งมาเลยก็แล้วกันนะคะ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนกันละกันจ้า
หนึ่งเขาให้พอเนี่ยเด็กน้อยซุมือนี่บอกบ่ได้ใส่บ่ค่อยฟังยากแต่น้ำติ๊กต็อกเล่นตั้งแต่เฟซบุ๊กลูกมื่อเจ้าไปคือลูกไข่บ่
ขออย่าจมว่ะ
<laughs> หนึ่งเขาให้พอแน่ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจกันแล้วกันวันนี้มวนเส้นกันเต็มที่ฝากไว้ด้วยครับน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงนะ เดี๋ยวจังลองต่อพี่อุ๋งอิงเนาะน้องโซเฟียก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดเหมือนกันครับผลงานเพลงยังก็ลูก
สิเป็นให้ได้ไอดอลค่ะ
สิเป็นให้ได้ไอดอลเร็วๆนี้จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดโลกเครื่องฝรั่ง11 ปีมีหัวใจมักหมอลำมีไอดอลนะคือพี่อุ๋งอิงเร็วๆนี้นะครับท่านโปรดิวเซอร์ทนายเอ นะครับเป็นผู้ดูแล
ค่ะ
ศิลปินค่ายเพลงลำเพลินเอาบอกอย่างไรครับให้อุ๋งอิงฟาดบึ้มต่อเลยครับ